เรียกกันว่าสู้กันหมัดต่อหมัดค่ะ พอไทยมีมาตรการสู้กลับรับมือกับบัญชีม้าด้วยการให้สแกนหน้า เมื่อโอนเงินตั้งแต่ 50,000 บาทต่อครั้ง และ 200,000 บาทต่อวัน ขบวนการคอลเซ็นเตอร์ก็จัดหนักค่ะ จ้างคนเปิดบัญชีม้าไปนั่งสแกนหน้าที่กัมพูชากันเลยทีเดียวค่ะ ประกาศรับสมัครบัญชีม้าผ่าน Facebook กันแบบโจ่งแจ้ง ล่อใจด้วยค่าตอบแทน 4,000 บาทต่อบัญชี จากนั้นนายหน้าจะพาลักลอบข้ามไปที่ปอยเปตของกัมพูชา หน้าที่เดียวที่ต้องทำภายในเวลาจ้าง 1 สัปดาห์ค่ะ ก็คือสแกนใบหน้าทุกครั้งที่มียอดโอนเกินเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ แต่ไม่มีหลักประกันค่ะว่า คนที่รับงานแบบนี้จะไม่ถูกขายต่อ เยาวชนที่เป็นเจ้าของบัญชีม้า 7 บัญชีบอกค่ะว่า หลงเชื่อนายหน้าเปิดบัญชีม้า แล้วไปสแกนหน้าอยู่ที่ฝั่งปอยเปต แต่พอทุกบัญชีถูกอายัดค่ะ กลับถูกขายต่อต้องไปทำงานแอดมินคอลเซ็นเตอร์เรียกกันว่าบัญชีตายถูกปล่อยตัวค่ะ ตอนนี้เขาได้รับความช่วยเหลือกลับมาแล้วค่ะ และเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ มีข้อมูลว่าทุกตึกที่ขบวนการคอลเซ็นเตอร์ใช้ทำงานจะมีห้องสำหรับเจ้าของบัญชีม้า คอยสแกนใบหน้า โอนเงินต่อไปยังบัญชีม้าอื่น ๆ อีกมากกว่า 5 บัญชีค่ะ ก่อนแปลงเป็นสกุลเงินดิจิทัล